สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ บ่ว่าจะเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ FC ศิลปินทุกๆท่านนะครับ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับ แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับพี่น้องนะครับ <coughs> กะก่อนอื่นกะขอบคุณนะครับ ขอบคุณ 8,585 ซับนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามนะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าที่เข้ามาติดตามคลิปนะครับ บ่ว่าจะเป็นในส่วนของการไลฟ์สด ในส่วนของคลิปครับ ขอบคุณ FC พลังเงียบนะครับ ขอบคุณ FC ของพ่อกานต์ชัย FC ของเสี่ยนนท์ FC ของซอบีนะครับ แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC บอสโจนะครับ ทุกๆท่านนะครับ กะขอบคุณหลายๆครับ FC พลังเงียบนะครับ FC พลังเงียบ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามากดติดตามนะครับ ในช่วงระยะเวลา 2-3 เดือนนะครับ ก็มีคนติดตามนะครับ ก็เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับ สิได้เฮ็ดมีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ในการเฮ็ดคลิป ในการเฮ็ดอิหยังต่อนะครับ ก็หนึ่งกำลังใจ หนึ่ง Subscribe นะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ของยูทูบเบอร์หรือว่าทีม YouTube บ่ว่าจะเป็น JO1 JO2 นะครับ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรโชว์ครับ เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัวเดียวกันครับพี่น้อง กะฝากพี่น้องให้กำลังใจนะครับ กะเมื่อคืนเป็นจั่งใดแน่เนาะ ผู้ใดไปลอยกระทงเนาะครับเนาะ ไปลอยกระทงได้กลับมาบ่ครับ หรือว่าไปกับกระทงครับพี่น้อง ลอยกระทงนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ วันลอยกระทงนะครับ วันเพ็ญเดือน 12 นะครับ วันเพ็ญเดือน 12 นะครับ ครับผม กะก่อนอื่นกะมาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องนะครับ วันนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ วงหนึ่งนะครับ วงหนึ่งอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษ จังหวัดอีหล่า บ้านเกิดอีหล่าเฮานะครับ บ้านเกิดน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่แหละครับผม นะครับ อยู่บ้านกู่นะครับ ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลนะครับ ผู้ใดอยู่ไกล อยู่ไกลหม่องใดไปเบิ่งหม่องหั้นครับ ฝากพี่น้องเข้าไปชมนะครับ แสงสีเสียงสุดยอดอลังการงานโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นำทีมโดยอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับผม ยืนหนึ่งในเพชรบ้านแพงนะครับ จริงไหมยืนหนึ่งในเพชรบ้านแพงจริงไหมจริงหรือเปล่าไปชมกันหน้าเวทีสดๆนะครับ มีเครื่องการันตีคือหน้าเวทีนะครับสังกะสีแตกอะยะนี่แหละครับก็มาอะยะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปให้กำลังใจอีหลาห้องไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะครับ อยู่ที่ บ้านกู่ตำบลกู่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ไปให้กำลังใจกันครับผม ส่วนวงสองครับวงสองอยู่ไหนนะครับวงสองอยู่ที่ไหน วงสองอยู่ที่พระรามเก้าใต้สะพานพระรามเก้านะครับ วงสองอยู่ใต้สะพานพระรามเก้าครับงานลอยกระทงนะครับงานลอยกระทงพี่น้อง งานลอยกระทงครับ ไปให้กำลังใจกันครับพี่น้อง ค่ำนี้อยู่ที่ใต้สะพานแขวนนะครับสะพานแขวนพระรามเก้ากทม นะครับ ใช้เวทีวงนะครับไม่ใช่เวทีกลางนะครับพี่น้องใช้เวทีแสงสีเสียงของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เต็มระบบนะครับเต็มระบบครับ และบอสโจยมนินทร์ขึ้นเวทีด้วยนะครับคืนนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่ใต้สะพานแขวนพระรามเก้านะครับ ไปให้กำลังใจกันหลายๆครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ เป็นงานลอยกระทงนะครับ อยู่ที่สะพานพระรามเก้าครับวิวสวยแน่นอนครับไป พี่น้องไปรับชมกันครับ งานลอยกระทงที่ ใต้สะพานแขวนนะครับพระรามเก้านะครับตื่นตาตื่นใจแท้นอน ตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับพี่น้องในรอบ10 กว่าปีที่ไม่มีหมอลำวงไหนนะครับ ไม่มีวงหมอลำวงไหนไปเล่นนะครับอยู่ที่ใต้สะพานแขวนนะครับขนาดบอสโจไม่สบายเรายังจะไปขึ้นเวทีนะครับ เป็นกำลังใจให้บอสนะครับตอนนี้บอสเสียงบ่มีแล้วครับบอสสบายครับ เสียงไม่มีแล้วก็ไม่สบายนะครับบอสก็เมื่อวานก็ได้ไป ฉีดยานะครับไปฉีดยาไปหาหมอนะครับบอสโจนะพี่น้อง นะครับกลับไปให้กำลังใจบอสเฮ้าครับ ไปให้กำลังใจบอสโจนะครับ อยู่ที่ใต้สะพานแขวนนะครับ พระรามเก้าครับ ไปกันหลายๆครับพี่น้อง นะครับไปกันเยอะๆนะครับ กะผ่านพ้นไปในการลอยกระทงเนาะเมื่อคืนเป็นวันเพ็ญเดือน12ครับ วันเพ็ญเดือน12วันลอยกระทงนะครับ วันเพ็ญเดือน12นี่นะครับ หมายถึงอะไรนะครับวันเพ็ญเดือน12คือ มันเป็นอาจจะเป็นทำนองของวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เป็นคืน ถ้าแบบ เราเคยได้ยินมานะครับพี่น้องเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงซึ่งตรงกับวันที่15ค่ำของทุกๆเดือน ในกรณีของลอยกระทงนะครับ ตรงกับวันที่ 15 ค่ำเดือน 12 นะครับ ตามปฏิทินนะครับ ตามปฏิทินไทยเฮานี่แหละครับ จึงตรงกับเดือนพฤศจิกานะครับ มันจะตรงกับเดือนพฤศจิกาทุกๆปีนะครับ ตามปฏิทินนะครับผม ส่วนมากกะเดือน 12 นี่ครับ ตั้งแต่เดิมไทยจะใช้ปฏิทินคือการนับวันเดือนปีนะครับ ตามแบบจันทรคตินะครับ คือถือการโคจรของดวงจันทร์เป็นหลักนะครับ ซึ่งเดือนหนึ่งจะมีชื่อเรียกนะครับ ผมกะบ่ค่อยรอบรู้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นวันเดือน วันเพ็ญเดือน 12 ก็คือเฮาได้ยินมาแหละครับพี่น้องนะครับ วันเพ็ญเดือน 12 นะครับ ครับ ก็ทุกคนก็สิได้ไปลอยกันแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็อาจจะมีบางสถานที่นะครับ บางสถานที่ก็ยังจัดงานลอยกระทงนะครับ บางมีครับ วันนี้ครับ โดยเฉพาะสะพานพระราม 9 นะครับ ใต้สะพานพระราม 9 วันนี้มีสาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อมครับ ไปลอยกระทงพร้อม แล้วก็ไปเบิ่งหมอลำพร้อมครับพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอยู่ปางกู่นะครับ ศรีสะเกษบ้านอีหล่านะครับ ตอนนี้บ้านอีหล่าก็ โอ้โห เฮ็ดล้อมรั้วใส่อย่างสวยงามแล้วครับ งามหลายเนาะนะครับ นี่นะครับ อีหล่าเฮา ความน่ารักนะครับ ความน่ารักของอีหล่าทำให้ FC แฟนคลับได้ติดตาม FC แฟนคลับจึงหลงรักหลงใหล เหมือนตัวกับผมเองนี่นะครับ คือหลงไปแล้ว เข้าไปแล้วออกบ่ได้ครับ คือเพิ่นว่าครับ น่ารักมากนะครับ น้องน่ารักมาก เป็นกันเองนะครับ นี่แหละครับ ความ จั่งใด๋เอิ้น ความดีเนาะ น้องก็เฮ็ดดีนะครับ บางคนก็คือว่าล่ะครับ ไปบูลลี่นะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เอามาพูดนะครับ นี่เป็นเรื่องของคนนะครับ อย่างตัวคุณเองเนี่ย คุณทำได้เหมือนน้องไหม ที่ไปบูลลี่น้องเนี่ย คุณไปบูลลี่น้องเนี่ย คุณทำได้เหมือนน้องไหมนะครับ น้องทำประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ เป็นนักร้องมีชื่อเสียงด้วยนะครับ เขาฟ้องคุณมานี่ ตายห่านะครับ อย่านะครับ อย่าไปบูลลี่น้องนะครับ FC พร้อมที่จะผลักดันน้องนะครับ ห้ามนะครับ อย่านะครับผม ถ้าใครได้สัมผัสตัวจริงนาง ได้ใกล้ชิดนางนี่จะรู้สึกว่า โอ้ หลงรัก หลงรักนะครับ นางมีเสน่ห์ น่ารักนะครับ เป็นเด็กบ้านๆ น่ารักมากนะครับ อีหล่าเฮาอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ตามที่เฮาได้ไปสัมผัสแล้วนี่ครับ เข้าไปแล้วออกยากครับ คือเพิ่นว่าเข้าไปแล้วออกยากครับผม ครับผม กะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์มาแจ้งนี่แหละครับ มื้อนี้ก็มีวงหนึ่งเฮาก็เล่นอยู่ปางกู่นะครับ ศรีสะเกษ วงสองอยู่ใต้สะพานพระรามแขวน สะพานพระรามแขวน พระราม 9 เฮาเนี่ยครับ ใต้สะพานแขวนเนี่ยครับ ไปให้กำลังใจกันครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวเว้ากับพี่กับน้อง ย้านพี่น้องลืมนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช JO1 Official นำด้วยนะครับ เดช JO1 Official นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อหวยออก ถืกเลขก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ ผู้ใดถืกเลข ผู้ใดซื้อเลขก็ขอให้ถูกได้รางวัลใหญ่ๆนะครับ ขอให้ร่ำๆรวยเฮงๆปังๆ คนที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ขอฝากช่องเดช JO1 Official นำเด้อครับ ขอบคุณครับ